สาลิยชาดก ชาดกว่าด้วยหมอผู้โชคร้าย
ขอเจริญพร ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาตมาภาพ นำเอาชาดกที่เกี่ยวข้องกับ พระเทวทัต มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง พระเทวทัตซึ่งเป็นผู้ที่ มี มานะมีทิฏฐิเป็นที่ตั้ง มีความอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรงต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็ได้พยายามที่จะกระทำการมากมายหลายอย่าง ตามแรงอาฆาตพยาบาทของตนเอง วันนี้ก็เป็นชาดกอีกเรื่องหนึ่งที่ได้แสดงให้เห็นถึงอดีตชาติที่พระเทวทัตนั้นได้พยายาม ที่จะทำร้ายพระพุทธเจ้าของเราในอดีต ชื่อชาดกว่าสาลิยชาดก ชาดกเรื่องนี้ได้ เล่าถึงอดีตชาติของพระเทวทัต ซึ่งในชาตินั้นก็เกิดเป็นหมอแต่เป็นหมอที่พิการ ด้วยความอาฆาตพยาบาทที่ มีต่อ เด็กชายวัยเพียงแค่ เจ็ดแปด ขวบ ก็หลอกให้เด็กนั้น ขึ้นต้นไม้ โดยหลอกว่ามีนกอยู่ในโพรงไม้ เหตุการณ์จะดำเนินไปอย่างไรก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ ติดตามชม
ในพุทธกาลสมัยหลังจากที่พระบรมศาสดาตรัสรู้สู่พระบรมสัมมาสัมโพธิญาณประกาศธรรมะแผ่ไพศาลไปทั่วดินแดนชมพูทวีป วาระนั้นแม้นมีผู้ให้การเคารพเลื่อมใสพระพุทธองค์ทุกชั้นวรรณะเดินทางหลั่งไหลมายังพระเชตวันมหาวิหารอันเป็นธรรมสถานแห่งองค์พระศาสดาเพื่อถวายตัวเป็นพุทธสาวกเป็นจำนวนมาก แต่ทว่ายังมีผู้ที่อิจฉาริษยาคอยให้ร้ายกระทำการอันไม่บังควรให้บังเกิดแก่พระพุทธองค์ซึ่งต่างแจ้งประจักษ์กันดีในหมู่สาวกว่าภิกษุผู้นั้นคือพระเทวทัตผู้มีมานะทิฏฐิเป็นที่ตั้ง และเหตุที่เป็นเช่นนี้ด้วยเพราะบุพกรรมกระทำร่วมกันมาตั้งอดีตชาตินั่นเอง
พระเทวทัตกระทำการอันไม่สมควรแก่พระบรมศาสดาเลยนะท่าน
นั่นนะสิ แม้พระเทวทัตจะเป็นถึงพระญาติของพระบรมศาสดา แต่กลับผูกใจอาฆาต แต่พระบรมศาสดากลับไม่หวั่นไหวเลยแม้แต่น้อย
เหตุพระเทวทัตกระทำการอันไม่บังควรแก่พระพุทธองค์เป็นที่กล่าวโทษในภิกษุ พระพุทธองค์จึงทรงปรารภถึงพระเทวทัต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตนี้ก็ไม่อาจเป็นผู้แม้จะกระทำความสะดุ้งกลัวแก่เรามาแล้วเช่นกัน แล้วพระพุทธองค์ทรงนำเอาสาลิยชาดกมาสาธกแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายดังนี้ ในอดีตกาลณพาราณสีมหานคร อันมีพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในบ้านเมืองร่มเย็น ชาวเมืองอยู่รวมกันอย่างผาสุก ในวาระเดียวกันนั้น พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นลูกชายพ่อค้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครั้นในวัยเด็กมีอายุได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบ ขณะกำลังวิ่งเล่นซุกซนตามประสาเด็กน้อยใต้ต้นไทรหน้าบ้าน กับเพื่อนวัยเดียวกันอยู่อย่างสนุกสนาน
วันนี้พวกเราเล่นอะไรกันดีล่ะ
นั่นนะสิ
เล่นซ่อนแอบดีไหมล่ะ
โหยไม่เอาหรอกเล่นจนเบื่อแล้ว
ใช่คราวที่แล้วนะเล่นกันข้าไปแอบจนโดนมดกัดซะตัวบวมไปทั้งตัวแล้วเนี่ยอุ้ยเนี่ยยังคันไม่หายเลย
แล้วพวกเจ้าจะเล่นอะไรล่ะ โน่นก็ไม่เอา นี่ก็ไม่เอา คิดได้บอกข้าก็แล้วกัน
ในระหว่างที่เด็กๆพูดคุยเล่นกันอยู่นั่นเอง ก็ได้มีหมอพิการคนหนึ่ง ไม่ได้ทำงานอะไร เดินผ่านมาท่ามกลางเด็กน้อย
โอ้ยเฮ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 ้ยทำไมวันนี้มันร้อนแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยเดินมาตั้งนานแล้วพักหน่อยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเจ้าอ่ะหลบหลบไปหน่อยสิข้าจะได้นั่งพักหลบแดดสักหน่อยไปเล่นที่อื่นไปเฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยร้อนก็ร้อนส่งเสียงเจียวจ้าวเฮ้ย
โหอะไรเนี่ยมาไล่เขาเฉยเลย
นั่นนะสิไปเหอะพวกเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่านี่เห็นว่าเป็นคนพิการนั่นเนี่ย
ทันใดนั่นเอง หมอพิการก็เหลือบไปเห็นงูกำลังเลื้อยเข้าไปในโพรงต้นไม้ ด้วยความเจ้าเล่ห์เขาจึงคิดวางแผนการร้ายขึ้นในใจ
เอ๊ะ นั่นอะไรอยู่บนต้นไม้น่ะเฮ้ยงูนี่นา <laughs> อย่างเนี้ยเราหลอกให้เด็กพวกนั้นมันโดนงูกัดจากนั้นเราก็เข้าไปรักษาเราก็จะมีเงินใช้ไม่ต้องอดอยากปากแห้ง <laughs> ไม่มีใครจ้างเรามานานแล้วต้องใช้วิธีนี้แหละ <laughs> งานเข้าแน่ๆ <laughs> หล่อแล้วยังฉลาดอีกนะเราเนี่ย <laughs> หัวใสจริงๆเลย นี่พวกเจ้าอะมานี่สิข้ามีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอท่าน
พวกเจ้าอะอยากได้ลูกนกสาลิกาไหมล่ะ
อยากได้สิไหนละท่าน
นี่เจ้าเงยหน้ามองบนต้นไม้สิเห็นโพรงนั่นหรือเปล่า
ฮ่าอย่าบอกนะว่านั่นน่ะพงนกสาลิกา
ก็ใช่นะสิข้าเห็นแม่นกสาลิกาบินข้ามแมลงเข้าไปในโพรงแสดงว่ามันต้องมีลูกนกอยู่ข้างในแน่ๆเลยถ้าพวกเจ้าอยากได้นะก็ปีนขึ้นไปจับมาสิ
เด็กน้อยลูกพ่อค้าไม่ได้เฉลียวใจเลยแม้แต่น้อยพลางก็ใช้สองมือโอบรอบต้นไม้ค่อยๆปีนขึ้นไปเพื่อจับเจ้านกสาลิกา
ฮึบ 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 โอ้ยทำไมมาทำรังสูงขนาดนี้เนี่ย เล่นซะเหนื่อยเลยเราโอ้ยยังไม่ถึงอีก อึบ อึบ อึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีนระวังระวังล่ะเดี๋ยวจะตกลงมาแข้งขาหักนะเจ้าเด็กน้อย <laughs> เสร็จเราแน่ๆเลยหลงกลข้าจนได้
โอ้ยแค่นี้เองสบายอยู่แล้ว <laughs> หืมเอ้ยอึบอึบหืมสูงเหมือนกันแฮะ
ในที่สุดลูกพ่อค้าก็ปีนขึ้นมาถึงโพรงไม่รอช้าเขาใช้มือล้วงเข้าไปในโพรงทันที
มาถึงจนได้ไปอยู่กับข้าเถอะนะเจ้านกสาลิกาแล้วข้าจะเลี้ยงเจ้าเป็นอย่างดีเลย ฮ่าจับได้แล้วเฮ้ยนี่มันงูเห่านี่หว่าเฮ้ยงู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 เฮ้ยเฮ้ยงูงูฮึบ
เดชบุญลูกพ่อค้าจับถูกคองูเห่าเขารีบเหวี่ยงทิ้งทันที ด้วยบุพกรรมที่ทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนลูกพ่อค้าเหวี่ยงงูเห่ามาทางหมอพิการพอดี งูพิษพันคอหมอพิการแล้วฝังคมเขี้ยวฉีดพิษร้ายหมอพิการดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานมิสามารถเยียวยาได้ทันก่อนจะสิ้นใจตายไปในที่สุด
เฮ้ยทำไมเหวี่ยงมาทางนี้ล่ะเจ้าเด็กบ้าเอ้ยงานเข้าแล้วล่ะตูอ๋ออ๋ออ๋อช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครใครก็ได้ช่วยข้าทีข้าถูกงูกัดอ๋อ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 ช่วยช่วยด้วยอ๋อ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 
อนิจจาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว งูพิษเลื้อยผ่านเข้าไปในป่าจนชาวบ้านที่ผ่านมาพบศพมุงดูด้วยความสมเพช
นี่มันหมอพิการท้ายหมู่บ้านเรานี่หว่าเนี่ย
เฮ้ย มานอนตายตรงเนี้ย มันช่างน่าสมเพชยิ่งนัก
พระพุทธองค์เมื่อตรัสอดีตนิทานจบแล้วจึงตรัสพระคาถาว่า ผู้ใดประทุษร้ายคนไม่ประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ผู้ไม่มีความผิด บาปย่อมกลับมาถึงคนพาลนั่นเอง เหมือนละอองฝุ่นที่บุคคลซัดไปทวนลมย่อมกลับมากระทบเขาเองฉะนั้น ในพุทธกาลสมัยต่อมาหมอพิการกำเนิดเป็นพระเทวทัต ส่วนลูกพ่อค้าเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า พระคาถาประจำชาดก โยอัปปะทุตทัสสะนรัสสะทุสติ สุทธัสสะโปสัสสะอนะงะคนัสสะตะเมวะพาลังปัจเจติปาปัง สุขุโมระโชปฏิวาตังวคิตโต ผู้ใดประทุษร้ายคนผู้ไม่ประทุษร้ายเป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีความผิดเลย บาปย่อมกลับมาถึงคนพาลนั่นเอง เหมือนกับละอองละเอียดที่บุคคลซัดไปทวนลมฉะนั้น
หมอพิการได้พยายามที่จะหลอก เด็ก ตัวเล็กๆอายุ เจ็ดแปด ขวบ ให้ปีนต้นไม้ เพื่อเอามือล้วงเข้าไปในโพรงไม้ เพราะหมอนั้นรู้ว่าในโพรงไม้นั้น มีงูซึ่งเป็นสัตว์ที่มีพิษ พร้อมที่จะ ฉกกัดและปล่อยพิษออกมา แน่นอนว่าถ้าใครโดนงูที่มีพิษกัด ก็ย่อมมีโอกาสที่จะเสียชีวิต แต่ด้วย บุญบารมี ของเด็ก ซึ่งนั่นหมายถึง พระโพธิสัตว์ ก็ได้ ล้วงเข้าไปในโพรงไม้ และก็ไปจับคองูได้ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าหลังจากที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ในชาตินั้น ได้ จับ ที่คองูได้แล้ว ก็เหวี่ยงออกมา งูนั้นก็ ไปพันที่คอของหมอพิการ หมอพิการ ถูกงูกัดฝังเขี้ยวลงไปแล้วก็ปล่อยพิษ หลังจากที่พิษร้ายเข้าร่างกาย ก็มีอาการ ทุรนทุราย แล้วก็สิ้นลมหายใจ เรื่องนี้สอนอะไร ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการประทุษร้ายผู้ที่บริสุทธิ์ เราจะเห็นได้ว่าในสังคมยุคปัจจุบันนั้น คนที่อยู่ในฐานะที่เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ถูก ทำร้ายจากคนที่มีจิตใจคอ โหดเหี้ยมอำมหิตนั้นมีอยู่มากมาย ในแต่ละวันแต่ละวันเราก็จะเห็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราเกิดเป็นคนก็ขอให้ มีจิตใจเมตตา ช่วยเหลือเผื่อแผ่ต่อชีวิตของคนอื่นอย่าได้เบียดเบียนผู้อื่นเหมือนอย่าง หมอพิการท่านนี้เลย เพราะถ้าหากว่าเราทำร้ายผู้บริสุทธิ์แล้ว บาปก็จะมาตามสนองเราขอเจริญพร